ครับ สวัสดีครับอ่า อ่า คลิปนี้จะเป็นคลิปการสอน ทำเกลียวนะครับ ทำเกลียวด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ เนาะ เพราะว่าคลิปที่ทำอันนี้ก็เพราะว่าจริงๆผมไม่ค่อยจะสอนไอ้ตัวคลิป ไอ้ตัวการทำเกลียว การตับเกลียวนะครับ การทับเกลียวด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ผมจะไม่ค่อยสอนนะครับ เพราะว่ามันมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะอยู่ เนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมไม่สอนคุณแกงเนี่ยก็คือ คือตัวดอกที่ใช้ทำเกลียวเนี่ย มันในตลาดมันจะมีความยาว อยู่ประมาณแปดมิล แปดมิลลิเมตรนะ ที่ที่อันนี้คือพูดว่าเราใช้ในงานทำปืนเนาะ เวลาจะวางดอทวางอะไรเงี้ย ส่วนมากน็อตมันจะเป็น เอ็ม สาม และดอกที่ใช้ทำเกลียวเนี่ยเขาเรียกว่าดอก thread mill นะครับ ดอก thread mill thread end mill เนี่ย ที่มันเป็น เอ็ม สาม เนี่ย ความยาวมันจะมีแค่ประมาณ แปด มิลแค่นั้นเอง ก็คือ เอ่อ เวลาเราทำเกลียวเนี่ย เกลียวมันจะลึกลงไปแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด มิลแค่นั้นเองครับ ซึ่งมันสั้นมาก มันตื้นมาก แล้วส่วนมากบางทีเราทำเกลียวเนี่ยมัน ถ้าเป็นงานทั่วไปเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลขึ้นไป ซึ่งดอกมันไม่ค่อยมี ใช้วิธีเจาะแล้วตาบด้วยดอกตาบทั่วไปมันจะง่ายกว่าเนาะ แต่ก็คือดอกตาบทั่วไปข้อจำกัดก็คือถ้าอย่างงานงานวางดอทบนสไลด์เนี่ย คือมันบางปืนบางรุ่นเนี่ยมันเจาะทะลุไม่ได้ มันเจาะทะลุลงไปข้างล่างไม่ได้เนาะ อาจจะมีติด ในส่วนของกลไกส่วนอื่นๆอะไรพวกเนี้ย ถ้าใช้ดอก ถ้าใช้การตาบบนเครื่องเนี่ย มันก็ จะตาบแบบรูตันได้ คือไม่ต้องเจาะทะลุเนี่ย ตาบรูตันได้ ซึ่งตาบมือมันทำไม่ได้เนาะ ผมก็เลยว่าเออโอเคก็ เดี๋ยวจะก็เลยทำคลิปสอนตัวนี้ขึ้นมาให้เนาะ เผื่อจะไป ทดลองใช้ทดลอง ประยุกต์ไปใช้กับงานอื่นเนาะ โอเค อันนี้ก็ อันนี้ ในคลิปนี้จะพูดถึง การตับ เอ็ม สาม แล้วกัน เอ็ม สาม เพราะว่า เอ็ม สาม นี่ มัน ค่อนข้างจะจำเป็นนะเพราะดอกมันเล็กเนาะ ดอกมันเล็กแล้วคือบางทีงานเหล็กอะไรเงี้ย ตับมือบางทีมันหัก ก็เราก็มาทำขั้นแรกก็คือเราต้องเจาะรูก่อนเนาะ ต้องเจาะรูก่อน รูก็ ใช้ผมจะใช้สามมิลนะ คือให้เจาะสามมิลนะครับ ให้เจาะสามมิล เจาะสามมิลก่อน อาจจะทำช้าๆแล้วกันนะ ทำช้าๆก็คือทำวงกลมกันสามมิลเสร็จแล้ว offset เพื่อเป็นผนังมันนะครับ offset คำสั่งนี้นะ offset ขึ้นมาสักเท่าไหร่ก็ได้ ให้มันหนาๆหน่อย แล้วก็ ความสูงผมจะใช้อยู่ที่ประมาณหกมิลนะครับหกมิล หกมิลได้ละประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะไปเจาะรู เจาะรูก็มาที่ Manufacture นี่นะครับ คำสั่งนี้เนาะ Manufacture แล้วก็ Set up Setup หน้า Setup เราจะใช้คำสั่งนี้ครับ นี่นะครับ orientation นี่นะครับ คือเลือกแกนนะ เลือกแกนก็คือ เลือกแกนเนี่ยอะไรก็ได้ เพราะมันเป็นวงกลม แต่ origin เนี่ย ปกติมันมันจะให้มันเป็น stock box เนาะ stock box เป็นแบบนี้ ให้เราเปลี่ยนเป็น select point นะครับ คือเราจะใช้ให้มันใช้วงกลมเนี่ยเป็นจุดจุด origin เพราะว่าถ้าเป็น stock box เนี่ยคือเราต้องกางจริงๆเหมือนกันอะไรเงี้ย นี่ก็เหมือนกันเนี่ยใช้ select point เนี่ยเป็นคือใช้ตัววงกลมเนี่ยจะวงนอกวงในก็ได้ ให้มันเป็นจุดเริ่มต้นดอกเนาะแล้วก็ stock คือเราจะไม่ใช้ stock เป็นเลือกเป็น relative size box แล้วก็ no addition stock คือแบบไม่เผื่อ stock เลยนะครับ ก็โอเคไป แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาทำการเจาะอันนี้มัน simulation เออเจาะเราก็จะดิวมันนะครับ การดิวก็คือเราก็เลือก คืออการตาบเกลียวเนี่ยมันจะมีสูตรสูตรหาดอกขนาดของดอกที่จะใช้เจาะเพื่อตาบเกลียวเนาะมันจะมีหลายสูตรมากเลยแต่คือวิธีง่าย ๆ ก็คือให้ที่เป็น basic เลยคือ ที่ใช้งานง่ายนะครับก็คืออย่างดอก เอ็ม สาม เนี่ย อย่างเกลียว เอ็ม สาม อ่ะ เอ็ม สาม มันต้องใช้ดอกเท่าไหร่เจาะเพื่อที่ทำการตาบก็คือให้ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ สาม มิลเนี่ยครับคือ เอ็ม สาม มันก็ สาม มิลเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น ศูนย์จุดหก เนาะโอเคเนาะโอ้ให้ดูอ่าอันนี้คือ สามเปอร์เซ็นต์ดอกดอก สาม มิลเนี่ยเพราะว่ามัน เอ็ม สาม เนาะมันต้องใช้ดอก สาม มิล เอ็ม สาม สิบเปอร์เซ็นต์ของ สาม มิลก็เป็น ศูนย์จุดสาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น ศูนย์จุดหก ใช่ไหมก็จะเป็น สามลบ ศูนย์จุดหกอ้าวใช่สามลบด้วย ศูนย์จุดหก นี่คือดอกที่เราต้องใช้เจาะคือดอก สองจุดสี่ ดอก สองจุดสี่ มิล เราใช้ดอก สองจุดสี่ มิลเจาะและตาบด้วย เอ็ม สาม ตาบด้วยตัวตาบเนี่ยตาบด้วยดอกตาบ เอ็ม สาม นะ ดอกตาบ เอ็ม สาม มันจะโตประมาณเนี้ย สองจุดสี่ นี่แหละ แล้วก็ตาบก็คือจะง่าย ถ้าเป็นดอก เอ็ม สี่ เนี่ยมันก็ต้องเป็นสมมุตินะยกตัวอย่างให้ดูนะ คือคลิปนี้จะละเอียดหน่อยหนึ่งแล้วกัน ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ สี่ มิลมันก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม ศูนย์จุดสี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมเป็น ศูนย์จุดแปด ถ้าเราจะตาบ เอ็ม สี่ เราต้องใช้ดอกเท่าไหร่ ก็จะเป็น เอ็ม สี่ เนี่ยเราใช้ สี่ มิลลบ ศูนย์จุดแปด เท่ากับ สาม เราต้องใช้ดอก สามจุดสอง เจาะเพื่อที่จะตาบเกลียว สูตรนี้มันจะง่ายตรงนี้ว่าเวลาเราตาบเหล็กอะไรพวกเนี้ยตาบเหล็กตาบสแตนเลสเนี่ย คือมันจะไม่แน่น มันจะไม่แน่นจัดเลย คือทำให้ดอกมันจะตามง่าย แล้วก็ความลึกของเกลียวเนี่ยมันยังสูงอยู่ เพราะว่า ถ้าเป็นสูตรที่พวกไอ้ ที่เขาใช้กันจริงๆอ่ะ ที่เขาใช้จริงๆมันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง กว่าๆนี่แหละ ประมาณเนี้ย ซึ่งเกลียวมันจะลึกกว่า มันจะรูดยากกว่า แต่คือ มันถ้าอย่าง สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง เนี่ยมันต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วมันหารสองก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะ ความลึกขนาด ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยผมไม่เอามาเป็นประเด็นละ คือมันจิ๊บจ้อยมาก เรามองข้ามๆไป คือเราไม่ได้ทำกระสวยอวกาศให้นาซาเนาะ มันไม่ต้อง inspect ขนาดนั้น เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าการทำงานมันจะค่อนข้างจบกว่าปลอดภัยกว่า ไม่เสี่ยงดอกตาหักอะไรพวกนี้เนาะ โอเคเนาะ โอเค เพราะนี้ก็คือเราต้องใช้ดอก สามมิลเจาะเนาะ เราก็มาเลือกที่ Hole Making ก็เลือกตัว drill แล้วก็ Diameter เป็น สาม มม นะครับ เป็น สาม มม เราก็มาดูใน Library มันก็จะมีครับมาละหนึ่งดอกนี่ก็เราก็คลิกมาเลยนี่โอเค ตอนนี้มันมาที่พารามิเตอร์ อันนี้ผมจะพูดถึงว่าเราใช้พารามิเตอร์ที่สำหรับงานเหล็กนะ งานเหล็ก ก็คืออ่า ถ้าเป็นอลูมิเนียมมันก็ จะง่ายกว่านี้เนาะ ก็คือตัวนี้นี่ เราก็มาดูก็คือ ตัว รอบเนี่ยเราจะใช้อยู่ใช้อยู่ประมาณ ใช้อยู่ประมาณ หกพัน รอบ หกพัน รอบนะครับ หกพัน รอบต่อนาที spindle speed เนี่ยนะ punch rate เราใช้อยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย ก็พอแล้ว เอาสัก ห้าร้อย ใช้ ห้าร้อย ก็พอแล้วครับ ห้าร้อย พอนะ แล้วก็มาที่แถบอันสุดท้ายตัว cycle นี่เราจะใช้วิธีเจาะแบบ Deep Drilling นะครับ แล้วก็ใช้ค่า default เลย Deep Drilling ก็คือเวลาเจาะเนี่ยมันจะเจาะยก เจาะยก เจาะยกเพื่อคลายเศษนะครับ เจาะยก เจาะยก วิธีนี้คือเจาะรูเล็กขนาดไหนก็เจาะได้ ดอกไม่หัก เจาะได้จบ จะเป็นวิธีเจาะที่ safe ที่สุดละ นะครับ ตัว Deep Drilling เนี่ยนะ ถ้าเป็นแบบ Rapid เนี่ย อันแรกเนี่ย drill เนี่ยเป็น Rapid Out เนี่ย คือเวลาเจาะเนี่ยมันจะพุ่งลงไปเลยสุดความลึกเลย แล้วก็ยกดอกเนี่ย คือถ้าดอกไม่เจ๋งจริง หรือว่าวัสดุไม่ไม่แข็งมากเนี่ย คือถ้าวัสดุอ่อนเนี่ย มันทำได้ เจาะงานไม้เจาะอลูเนี่ยได้ เจาะทองเหลืองเนี่ยจบ แต่ถ้าไปเจอสแตนเลส เจอไทเทเนียมนี่คือลวดเดียวนี่คือดอกอะไรก็บินหมดอะไม่รอด เพราะนั้นก็คือตัวที่ work สุดคือตัวนี้นะครับ ตัว Deep Drilling นี่นะครับ ตัวนี้คือเทพสุดละเจาะนี่นะ โอเคเนาะ ใช้ deep drilling แล้ว อันนี้จะเป็นเวลาเจาะเนี่ย คือเจาะลึกลงไปเท่าไหร่ถึงจะยก คือ มันยังเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันก็จะลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วมันก็จะยก ลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ยก อย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นแบบหน่วงเวลาไว้ก็ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ก็ตัวนี้ก็ สำหรับดอกมันเล็กๆเนาะ ดอกเล็กๆ ดอก สองมิล สามมิลเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่ถือว่าลึกละ ถ้าลงไป หนึ่งมิลเนี่ยบางทีดอกมันจะ ถ้าไปเจาะเหล็กเนี่ยดอกมันอาจจะไหม้หรือว่าอาจจะหักไปก่อน เพราะงั้นก็คือใช้ default นี่แหละ ที่สำคัญก็อยู่ที่แค่ plunge feed rate เนี่ยคือความเร็วดิ่งเนี่ยความเร็วตอนพุ่งลงพุ่งขึ้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ห้าร้อยเนี่ยกำลังดี เพราะว่าถ้า default ของพวก M พวกดอกสามมิลสี่มิลมันให้มาเป็นพันเลย แล้วถ้าดอกมันเล็กมากๆเนี่ยดอกมันจะไหม้ก่อน ถ้า spindle มันกำลังไม่สูงพอแล้วเราไปใช้รอบสูงๆดอกมันจะไหม้ก่อน แล้วดอกมันก็จะหักเนาะ และ key ตัวหนึ่งก็คืออยู่ที่ deep drilling ตัวนี้ โอเคเนาะมีสอง key เนาะ แล้วก็รอบ เพราะว่าเราใช้เจาะเหล็ก ใช้เจาะเหล็กมันรอบไม่สูงมาก ถ้าเป็นอลูก็ใช้สูงขึ้นไปได้ แล้วก็เอ่อแล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ selection mode เนี่ย ก็เลือกคือให้เลือกตัว face นะครับ เลือกตัว face นี้ ถ้าเลือก select point เนี่ยคือเลือกตรงขอบนี่ มันจะเป็นเจาะเจาะแบบจิ้มเฉยๆเหมือนเรา mark อ่ะเหมือนเรา ตอกเหล็ก mark จิ้มเป็นตำแหน่งเฉยๆเพื่อไปเป็นเจาะนำอะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง ก็ให้ให้ใช้ตัวนี้นะครับ select face นี่นะครับ แล้วก็มาเลือกผนังคือเราจะเจาะรูนี้เนาะโอเคเนาะ ปุ๊บเราก็ได้ drill แล้ว เราก็ไปเจาะรูทำการเจาะรูเจาะรูเสร็จเรียบร้อยจบแล้ว เราก็จะมาทำเกลียวนะครับเกลียว โอเค แล้วก็มาดูที่หมวดนี้นะครับ นี่เลือก thread นี่นะครับ thread ตัวนี้นะครับ โอเค ผมให้ดูดอก ให้ดูดอกก่อน ให้ดูดอกเนาะดอกมันจะอยู่ ดอกมันจะมีสองแบบ คือมันจะมีดอกแบบนี้ มันมีดอกแบบนี้ ผมไม่แนะนำดอกแบบนี้นะ คืออย่างอันนี้มันเป็น เอ็ม สาม เนาะ เอ็ม สาม ที่มันเป็นมาตรฐานคือของ Matrix เนี่ยคือมันจะเป็น เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดห้า คือเป็นขนาดไซส์มาตรฐานที่มีขายทั่วไปเลย สั่งที่ไหนก็จะคือ ถ้าบอก เอ็ม สาม นี่คือร้านจะหยิบเบอร์นี้ให้มาเลย เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นี่คือระยะ pitch คือระยะ pitch เนี่ยจะ ศูนย์จุดห้า จากเกลียวถึงเกลียวเนี่ย ศูนย์จุดห้า มันจะมี เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดหก ก็มีนะ แต่มาตรฐานคือจะเป็น เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดห้า มันจะมีดอกแบบนี้ ซึ่งผมก็จะไม่แนะนำนะ เพราะว่าดอกแบบนี้เนี่ยมันจะใช้ได้แต่คือตาบตัวเมีย ตาบรูใน เฉยๆนั่นเอง แล้วก็จะ fix ได้แค่แบบ ตามเบอร์ที่เขาให้มาด้วยคือ เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดห้า เนี่ย เนาะ จะแนะนำให้ใช้ดอกแบบนี้ นี่ดอกแบบนี้ มันจะมีเกลียวเดียว จะมีเกลียวเดียวนะครับ มีเกลียวเดียว ทำให้มันใช้ เป็นใช้ได้แบบตาบได้หลายเบอร์เป็น เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดห้า เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดเจ็ด อะไรเงี้ยได้หมด หรือว่าถ้าเป็นเกลียวนิ้วเกลียวหุนอะไรเนี่ยคือมันก็มันก็ตาบได้ เพราะนั้นถ้าหาแบบนี้ได้ให้หาแบบนี้มาใช้ดีกว่า ก็คือจะเห็นว่าเนี่ยคอมันลึกมากมันมันบางดอกเนี่ยมันได้ไปยี่สิบมิลเลย ถ้าเป็นดอกแบบเมื่อกี้เนี่ยคือมันอยู่ที่หกมิลแปดมิลแค่นี้ซึ่งมันมันคว้านได้ไม่ลึก ก็ให้แนะนำเป็นดอกแบบนี้นะครับ จะหายากหน่อย คือมันจะอยู่ใน Amazon อยู่ใน อาลีอะไรเงี้ย ถ้าสั่งอาลีสั่ง Amazon ได้เนี่ยจะมีในพวก Lazada พวก Shopee นี่มันไม่มี เขาไม่ค่อยเอามาขายกัน เขาจะเอาขายเอาดอกแบบเมื่อกี้มาขาย เนาะ โอเค เรื่องเรื่องดอกนี้ get เนาะ เข้าใจเนาะ หาแบบนี้มานะครับ ต่อไปก็ผมจะอธิบายเรื่องการทำเกลียวละ ก็อันนี้เราก็เลือก เลือกดอก เลือกดอกให้มาเลือกก็เป็นโหมด milling นี่นะครับ แล้วก็เลือกตรงโหมดนี้นะครับ มาติ๊กตรงนี้เป็น thread mill นี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาค้นใน library เลยพวกมันก็จะมีแบบแบบนิ้วแบบมิล ก็คือเราก็เลือกดอกแบบมิลมา ดอกหนึ่งอันไหนก็ได้ ช่างมัน ไหนก็ได้ ได้มาก่อนเห็นไหม มันก็เป็นดอกแบบนี้ เอามาก่อน ตอนนี้ก็กดคลิกโอเคไปก่อนทีหนึ่ง มันก็ จะให้เลือก เลือกผิวที่จะทำเกลียวนะครับ เหมือนเหมือนลาเจาะแหละ เหมือนดิวเนี่ย เราก็มาเลือกผิวเรื่องนี้ แล้วให้มาเลือกนี่ทีหนึ่งเลือกดอก คือตอนนี้มันมีมีในสต็อกละ คือเรา select ไปละ ดอกมันก็จะมาอยู่ใน document เรา ก็ให้ มันมีดอกนี่มันคือเป็นดอกทำเกลียวนี่มันเป็น thread mill ก็ คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก edit tool นะครับ แล้วก็ตรง cutter เนี่ย จำได้ไหมตอนต้นคือเราจะทำเกลียว เอ็ม สาม ใช่ไหม ทำเกลียว เอ็ม สาม ดอกตาบ เอ็ม สาม หรือว่าดอกเนี่ย thread mill เนี่ยที่ใช้ทำ เอ็ม สาม เนี่ยมันจะโตอยู่ สองจุดสี่ มิลลิเมตร เพราะนั้นก็คือเราต้องมาแก้ diameter เนี่ยให้เป็น สองจุดสี่ นะครับ เห็นไหมแก้ในตรง diameter นี่นะ ในโหมด cutter diameter แก้เป็น สองจุดสี่ กดโอเคตกลงไปเราก็จะได้ดอกมาละ ก็ spindle เนี่ยมันก็ให้รอบมา ห้าพันเนี่ยเราก็ใส่ใส่ไปประมาณ ห้าพัน หกพัน นี่แหละ คือถ้าเป็นงานเหล็กเนาะ cutting feed rate เนี่ย คือรูมันเจาะสามแล้วตัว thread เนี่ยมัน สองจุดสี่ เข้าไปละ ระยะสวิงมันจะน้อยมาก เพราะนั้นคือเราจะใช้ cutting feed rate เนี่ย เราใช้ cutting feed rate อยู่ เลือกมาก่อน เราใช้ cutting feed rate อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ramp feed rate ก็อยู่ที่ สี่ร้อย เหมือนกัน Punch feed rate ความเร็วของแกน Z ก็ให้อยู่ที่ สี่ร้อย เท่ากันนั่นเอง อันนี้จะเป็นพารามิเตอร์ของดอกเนี่ย เสร็จแล้วก็มาที่แถบอันที่สี่นี้นะครับ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นี่นี่ เกลียวที่ เราจะทำทีแรกคือมันเป็น เอ็ม สาม ใช่ไหม เอ็ม สาม จำได้อยู่เนาะ ขนาดของมัน เอ็ม สาม คูณ ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นก็คือเนี่ยมันจะมาถามเนี่ย ถีดพิษเนี่ยอยู่เท่าไหร่ก็คือเราก็ใส่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น โหมดเลือกเกลียวขวาเกลียวซ้าย จะเลือกเป็นเกลียวขวาหรือเกลียวซ้าย เนาะ มาตรฐานก็จะเป็นเกลียวขวาธรรมดาเนี่ยเกลียวปกตินี่แหละ เสร็จแล้วเราก็ ไอ้ทวนเข็มอันนี้จะเป็นกัดทวนเข็มสวนสวนคมทวนคมกับตามคมกับสวนคม ก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นดอก milling สำหรับกัดงานมันเป็นดอกแถบเกลียวมันจะหมุนทางไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็สต็อกเราไม่เหลือนะไม่เหลือ ตอนนี้ก็ อันนี้คือ pitch diameter offset คือ เป็นระยะที่แบบเราจะให้แบบ เกลียวมัน ใส่ดอกเออใส่น็อตที่เล็กกว่าขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไป ไปกำหนดค่าของความตัวดอก แล้วแต่ของเราอะแต่ว่าคือตอนนี้คือยังไม่เรียนเรื่อง offset นะคือเอา ตาเกลียวนี้ให้จบก่อนนั่นเอง ก็โอเค ปุ๊บได้แล้วมันก็ simulate ดูนะ ให้หน่อย เวลา ตาเกลียวคือมันจะลงไปล่างสุดก่อนแล้วมันก็จะควงขึ้นมาเห็นไหมควงมันก็จะควงขึ้นมา มันไม่ใช่ควงจากข้างบนลงล่างนะเพราะมันเป็นเกลียวขวาถ้าเป็นเกลียวซ้ายมันก็จะควงอีกทางหนึ่ง นี่ เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญก็คือ ความแม่นยำในการตั้ง origin เนี่ยคือเราต้องเป๊ะจริงๆนะ จะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือเราเจาะเสร็จแล้วเนี่ยคือดอกมันต้องอยู่ที่ตรงนั้นแหละแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นดอกทำเกลียวแล้วก็เปลี่ยน อันนี้เข้าไป ปัญหามันจะอยู่ตรงที่ความสูงเอ้ยไม่ใช่ความสูงเลยนะ คือเวลาเราตั้งดอกเนี่ยคือมันต้องกลางตรงกลางเลยตรงกลางเป๊ะเนาะอันนี้จะมีเทคนิคใครเทคนิคนานเนาะเพราะว่าคือผมสอน ผมสอนกันไปก็หลายเดือนแล้วนะคิดว่าน่าจะมีเทคนิค ในการตั้ง origin ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะ แต่คงต้องมีเครื่องมือช่วยอ่ะมีเครื่องมือช่วยที่เป็นพวก probe บ้างเป็นอะไรพวกนั้นบ้างอ่ะ นะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยสอนทำเกลียวนะครับ เพราะว่ามัน ไม่รู้มันจะคุ้มหรือเปล่าไงแต่บางงานคือมันก็จำเป็นต้องใช้อ่ะก็เลยสอนไว้ก่อน เผื่อมีติดอะไรตรงไหนก็ผมยังตามช่วยแก้ปัญหาให้ได้เนาะ อันนี้ก็อ่าน่าจะนี่พอเข้าใจกันแล้วเนาะ ก็ไม่ยากนะ ที่ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้เนี่ยเพราะว่าคือมันทำเกลียวนอกได้ด้วยทำเกลียวนอกเกลียวในได้ ถ้าเป็นดอกอีกแบบหนึ่งมันทำแต่เกลียวในได้อย่างเดียว ปุ๊บ เห็นไหม โอเคเนาะก็คิดว่าน่าจะพอเก็ตเนาะว่าเออทำยังไงพอทำเป็นเนาะเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ ค่อนข้างพูดเยอะนะ อธิบายละเอียดอยู่เนาะทำช้าๆให้ดูเนาะ ก็ถ้าติดยังไงก็มาถามผมเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคเนาะก็คิดถึงทุกคนนะก็ ขอให้เจริญก้าวหน้านะครับทำงานมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันอีกคลิปหน้าแล้วกันเนาะครับสวัสดีครับ